เราอยู่กันในวันก่อนจะถึงวันเข้าพรรษานะคะ อีกไม่กี่วันแล้วค่ะ วันนี้ทีมงานห้องข่าวไทยโพสต์สุดสัปดาห์ได้เตรียมสถานที่ที่ประชาชนนั้นสามารถที่จะไปทำบุญตามประเพณี และมีการแห่เทียนพรรษากันด้วยนะคะ จุดหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาด คือที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ปีนี้เขาใช้ชื่องานว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ไปติดตามกันค่ะ เริ่มกันที่วัดชัยมงคล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็ได้เข้าไปเยี่ยมให้กำลังใจช่างเทียนที่วัดชัยมงคล อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งต้นเทียนวัดชัยมงคล พระครูจิตวิสุทธิยานคุณ เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ก็ลงมือแกะลายบนต้นเทียนอย่างประณีต โดยมีช่างเทียนกระจายอยู่ตามจุดต่างๆทำหน้าที่ตามส่วนต่างๆ อยู่บนต้นเทียนขนาดใหญ่สูงกว่า ห้า เมตร ซึ่งคุ้มวัดชัยมงคลได้จัดสร้างขึ้นค่ะ โดยในปีนี้ได้ส่งต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่เข้าร่วมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา สำหรับต้นเทียนในปีนี้นะคะ ก็ได้มีการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับเทิดไท้องค์ราชัน อุบลราชธานี เมืองแห่งนักปราชญ์โดยจะเน้นในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์กับพุทธศาสนา ซึ่งเป็นการร้อยรวมดวงใจของพระช่างเทียนและชาวคุ้มวัดแห่งนี้ ร่วมกันสร้างสรรค์งานศิลปะบนต้นเทียน โดยได้รับแรงบันดาลใจและความเชื่อความศรัทธาจากต้นเทียนต้นนี้ขึ้นมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ส่วนหน้าของต้นเทียนนะคะจะเป็นรูปเทพนม ถัดมาเป็นรูปหล่อเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต และรูปหล่อเหมือนหลวงปู่เสา กันตสีโล และองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงยืนในปางรำพึง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าทรงนั่งท่ามกลางองค์เทพนะคะ ปิดท้ายด้วยรูปหล่อเหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า อีกทั้งยังมีสัตว์ต่างๆในวรรณคดีไทยรวมอยู่ด้วยค่ะ สำหรับงานแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีต้นเทียนพรรษาที่เข้าร่วมขบวนแห่จำนวน ห้าสิบสาม ต้น ประกอบด้วยต้นเทียนประเภทแกะสลัก ยี่สิบ ต้น ประเภทติดพิมพ์ สิบหก ต้น ประเภทเทียนโบราณ สิบเจ็ด ต้น เริ่มตั้งให้ชมบริเวณถนนรอบทุ่งศรีเมืองนะคะ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็จะทำการแห่ไปพร้อมกับขบวนฟ้อนรำจำนวน เจ็ดสิบ ขบวนไปรอบเมืองในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก โดยใช้นางรำและเจ้าหน้าที่เคลื่อนขบวนกว่า ห้าพัน คน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมภาพความงามตระการของต้นเทียนพรรษาและขบวนฟ้อนรำไปพร้อมๆกันค่ะ ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์กลุ่มช่างแกะสลักต้นเทียนพรรษาทั้งรุ่นใหญ่และวัยเยาว์จากหกคุ้มวัดในพื้นที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ต่างก็ร่วมมือร่วมใจกันแกะสลักต้นเทียนพรรษาเพื่ออนุรักษ์งานฝีมือการแกะเทียนพรรษาที่ได้มีการถ่ายทอดฝีมือจากรุ่นสู่รุ่น ก่อนที่จะเตรียมนำไปประดับขบวนรถแห่เทียนพรรษาแล้วก็จะนำไปอวดโฉมให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวได้รับชมในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาค่ะ โดยช่างแกะสลักเทียนพรรษาตอนนี้ก็เร่งแกะสลักต้นเทียนพรรษาให้เป็นลวดลายต่างๆตามจินตนาการที่ได้มีการแกะผสมผสานระหว่างลวดลายไทยกับลวดลายขอมเพื่อบอกเล่าถึงงานศิลปะท้องถิ่นและเรื่องราวของพุทธประวัติ โดยช่างแกะสลักต้นเทียนพรรษาทั้งหกคุ้มวัดในทุกรุ่นได้มีการหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาทำการแกะสลักต้นเทียนพรรษาทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งช่างแกะสลักต้นเทียนพรรษาหลายรายนะคะถึงกับต้องอาศัยกินนอนอยู่ในบริเวณสถานที่แกะสลักต้นเทียนพรรษาที่แต่ละคุ้มวัดมีการจัดสถานที่เอาไว้สำหรับการแกะสลักต้นเทียนพรรษาด้วยค่ะ ทั้งนี้เพื่อเตรียมให้ทันในการนำไปร่วมงานขบวนแห่ต้นเทียนพรรษาในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอำเภอประโคนชัยประจำปีนี้นะคะซึ่งจังหวัดบุรีรัมย์โดยอำเภอประโคนชัยร่วมกับอบจ.บุรีรัมย์อบต.ประโคนชัยและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กำหนดจัดขึ้นที่บริเวณริมถนนสาย ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดมระหว่างวันที่ สองถึงสาม สิงหาคมนี้โดยใช้ชื่อว่ามรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่ามหัศจรรย์เทียนพรรษาประโคนชัยเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นชาวอำเภอประโคนชัยที่ได้มีการจัดสืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันและเพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดรวมทั้งเพื่อประชาสัมพันธ์ฝีมือการแกะสลักการประดับต้นเทียนพรรษาอันวิจิตรงดงามของช่างฝีมือชาวอำเภอประโคนชัยที่ไม่แพ้ช่างฝีมือใดให้สาธารณชนได้รับรู้กันค่ะ เนื่องจากทั้งหกคุ้มวัดนอกจากช่างแกะสลักต้นเทียนพรรษาที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในวัยผู้ใหญ่และวัยกลางคนแล้วยังมีเด็กและเยาวชนนะคะอายุระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบ ปีจากชุมชนโดยรอบคุ้มวัดก็ได้อาศัยช่วงเวลาว่างเว้นจากการเลิกเรียนมาเป็นลูกมือช่างเพื่อฝึกหัดการแกะสลักต้นเทียนพรรษาและฝึกปรือฝีมือการแกะสลักต้นเทียนพรรษาจากช่างแกะสลักต้นเทียนรุ่นพี่ในการร่วมอนุรักษ์และสืบทอดงานฝีมือการแกะสลักต้นเทียนพรรษาให้คงอยู่กับชาวอำเภอประโคนชัยทั้งนี้ในทุกๆปีนะคะชาวบ้านก็จะมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนเพื่อร่วมกันออกแบบและแกะสลักเทียนพรรษาส่งเข้าร่วมประกวดขบวนแห่เทียนพรรษาอันถือว่าเป็นงานประจำอำเภอของอำเภอประโคนชัยที่ได้มีการจัดกันมาอย่างยาวนานค่ะ